ดีใจไหมคะมีกระต่าย ไม่ดีใจใช่ไหม ทำหน้ายังไงดีใจ อยู่นี่กล้องอยู่นี่ ดีใจเปล่า ไม่ดีใจเหรอคืนฝุ่นพี่โฟน เอาคืนได้เปล่าน้องเพลงไม่ดีใจ ดีใจป่ะ ดีใจถ้าคึกกว่านี้เลยหนึ่งสองสามคึก เห็นเกงในแล้ว กระต่ายชื่ออะไร แม่ไปใส่กรงก่อนนะ เออ ให้มันอยู่ในกรงก่อนแล้วลูกมันตัวมันสั่นใหญ่เลยเพดูหูมันดิ นั่นนั่นนั่นมันก็ช็อกตายลูกมันไม่ใช่ไข่ขาวจำไม่ได้เหรอไปแล้วลูก เออมันก็ช็อกตายหรอกลูก กันตูดอืมเหม็นตูดมือ
อุ้ย
ชื่ออะไรนะ
ไข่ตุ๋น
ปลาหิวกระต่ายป่ะจะกินเนื้อกระต่ายย่าง
หนูตีปลาแน่
อยากกินเนื้อกระต่ายย่าง ให้มันกินถั่วเฮ้ยเดี๋ยวมันทำอะไรนะมันจะทำอะไรโอ้ยชื่อนะมันกำลังศึกษาอยู่เห็นไหม เห็นไหม
มันดมกำแพง
ใช่
ทำไมมัน